ไม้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 
แล้วก็เดินข้ามสะพานไปตรงกลาง
สามหก
สามหก
สามเจ็ด สามแปด
สามแปด
สามเก้า
สามเก้า สี่สิบสี่เอ็ด
Audio Jungle. Audio Jungle.
ภารกิจใช้ไม้หวายฆ่าผี
มา
เอาสามแท่นกันเลย
โอ้พี่
โอ้
เฮ้ย
โหเหี้ย
สองแท่น
พัก challenge ก่อนไหมหรือไง
เดี๋ยว
เฮ้ยลองดูลองดูเราลองทุกด่านไปเลยลองเลยลองเลยลองเลยตายก็ไม่เป็นไร
ด่านนี้มัน เออ ด่านนี้มันยากอะ ทุกส่วนเลย ในกล่องทองตรงนี้
เฮ้ยพี่ฮาร์ดพี่
โอ้โหพี่ฮาร์ด
โอ้โห
เดี๋ยวตอนนี้เราลองเล่นปกติกันไหมล่ะ หรือว่าไงดี
สามแท่นลองดูก็ได้ถ้าไม่ไหวก็เล่นปกติ
ผมจะใช้องค์เขียวนะผมใช้องค์เขียวนะพี่
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาจนแบบไม่ไหวก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยแบบนั่นเลย ข้างล่างมีตะปูแล้ว
ได้ได้
สวดเลยพี่ผมเสียประตูบานหนึ่งนะ
มีทูบมีทูบมีทูบ
โอเคฮะ
เชื่อมันจูไม่ได้นานอ่ะเดี๋ยวพี่ด่านเนี้ยตักใจกูเลยวะ ตักใจผมเลยนะ
ใช่
คือแบบว่า
ยากเกินได้ทูบแล้วมาก่อน
ตากิว
เอ้าโทษโอเค
บอกอยู่บอกแล้วไงได้ทูบ
โอเคโอเคโทษโทษโทษไม่ได้ฟัง
เชี่ย
คิดเล่นในหัวอยู่เมื่อกี้
พี่ว่าจะฟาร์มตรงไหนใช่ไหม
คิดอยู่ว่าคุณจะฟาร์มยังไงดีวะเนี่ย ปักวงเวียนนะผมปัก
พี่พัดอยู่ไหนพี่
อยู่บันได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 
วงเวียนอยู่
โดดโดดอ่ะ
โดดโดดโดดไปแล้วทีนึงกำลังจะมาเล่นบ้านเดี่ยว
วันเดียวได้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  แล้วผม
เชี่ยโอโตไก
เยียบลบไทย
ได้ได้พี่โดดได้อีกทีนึง
วันลบสวัสดีครับไม่เจอนานเลยเราเคยเจอกันด้วยแหละ
เคเคเคเขาทิ้ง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 
โดนไม้
เจอกันในฝันหรือเปล่าอุ้ย
เคเคต้องฟาร์มต้อง
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ฟาร์มต้อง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 ฟาร์มพี่ฟาร์มนะ
ผมได้ทูบไปกันผมได้ทูบไปกันกันไปปัก
เคเคเค เอาเราเล่นธรรมดาเหรอพี่
ใครใครฟาร์ม
เอ้า
เราจะเล่นธรรมดาเหรอหรือว่าอะไร
อันนี้เรา
เรา
เราเราสามแท่นไม้ไหวเดียวปะ
กรีดกรีด
อ่าสามสามแท่นสามแท่นไม่ไหวเดี๋ยวโอเคโอเคสามแท่นไม่ไหวเดี๋ยวลองดูลองดู
เริ่มที่สามแท่นก่อนไหม
ก็แปดสิบเออว่ะแปดสิบนี่หว่าเชี่ย
แปดสิบนะ
เคเคผมฟาร์มนะ
ทิ้ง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  เฟดทิ้ง
โอ้คุณลนสิบขอบคุณห้าสิบดวงเลยครับขอบพระคุณมากฮะ สวัสดีด้วยฮะ อยู่กับผมอยู่กับผมไม้ อาร์ จี บี สายยัน ฉีกมาสะพาน อุ้ยแหลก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 
ผมจุกคมๆเลยอะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ไหวมาแล้วหนึ่ง
วงเวียนระวังนะใครสวดอยู่ปะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีมาเลยมาเลย
มาจุกเด็กนะมาจุกเด็กนะ
ตันให้ตันให้
โอเคครับขอบคุณมาก
อย่าสวดเด้อสู อย่าสวดเด้อ มันเจ็บ
เชี่ยผมต้องไปเอากล่องทองว่ะ
เออ
ผมเล่นมันโง่ไปแล้วนะชุดหนึ่ง
ผมวนจุกเด็กนะผมวนจุกเด็ก วนโดดวนโดด
ผมผมผมกำลังเอายาไปไว้ที่โอ่งแดงนะพี่ เชี่ยโดนแวกว่ะ
การวงเวียนเหรอ
อ๋อเขาไม่ตามผมเลยทีนี้
เขาไปเขาไปบ้านหน้าต่าง
โอเค อ่าฮะ
ฟาร์ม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 
อ๋อกล่องทองมันนี่ โอ้โหแล้วแท่นอีกแท่นหนึ่งอยู่นี่เลยเหรอ
เขาพังเขาพังอยู่เลยเด้อ
ได้ตะปู
ฟาร์มยับเลยว่ะ ที่เราใช้สายสิญจน์ด้วยได้ปะ
ปักวงเวียนก่อน
ฮะ
เราใช้สายสิญจน์ด้วยได้ไหม
ยังอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ไม่คือเราใช้สายเราใช้สายสิญจน์ด้วยได้ไหม
อยู่ผมอยู่กับผม
อันนี้หกสิบ
น่าจะได้นะ
น่าจะได้ไม่เราเราอนุเราอนุญาตตัวเองให้ใช้หรือ
น่าจะได้นะ
อาจจะได้นะนี่คือเราอนุญาตตัวเอง
เปล่าก่อนอันดับแรกเนี่ย เราอนุญาตตัวเองหรือเปล่า
เออ น้ำดื่ม อุ้ย แดงแล้ว
ยันสะพานใกล้พี่พี่มันมีโอ่งแดงเติมยาได้นะ
โอเคฮะ
เล่นโอ่งเขียวก่อนจังหวะหนึ่งก็ได้พี่
วุ๊บ โอ้เกี่ยว
เอาไล่ผมเลยพี่
เอ้ยเมื่อกี้แกสั่งซิอยู่อ่ะ
ไล่ผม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  เอ้าทำอะไรวะน่ะยืนนิ่ง อ๋อคิดว่าผมจะแปะยันหรือเปล่า
ใครก็ได้ ผมที
แบบลงน้ำหนักอะแบบลง
ฉีดยาอยู่นะ Cover me
อ้าวหล่นลงมาเฮ้ยด้านหลัง
เออแดกหมัดซะหน่อย มันวักมันวักไม่โดนใครเลย วงเวียนระวังนะ ผมย้อนกลับเดี๋ยวผมย้อนกลับสดต่อสดต่อ
ต้นเฟสบอกผมนะพี่ ผมลงแถวน้ำแล้ว
ไปเกิดไป
เทียบอะครับใช้ไม่ได้ด้วย <laughs> เศร้าวะ
โดดกระแดะ
เล่นแบบโคตรเน้นอะ
ไม่มาไม่ตามแล้ว
โอ้โห
บูตยาสวยเลย
ไหนพี่อยู่ไหน
ยาอยู่นี่นะ
โอเค พี่อยู่ไหนอะ
ฉีดเฮ้ยสวยสวยสวย
เออ
เฮ้ยเฉดไม่ได้ทำไงวะ
ต้องนับหนึ่งถึงสามจริงจังมากอ่ะ
เฮ้ยเฮียไม่ได้
พี่เราต้องติดอีกเครื่องหนึ่งนะอย่าลืมนะ
เออว่ะเออว่ะใช่ลืม
<laughs> เราสามเครื่องนะเราสามเครื่องนะเราสามเครื่องนะ
ตีสยับไปแล้ว
มามา อันปีเสื้อนี่เติ้ลใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยย้ายอีกย้ายอีกย้ายอีก วางไว้ก่อน ผมว่าต้องวางไว้สองที่ว่ะ
เออ
โอเคโอเคโอเค
สวย
มาไม่ไหวอย่างเดียว
อยู่อยู่จุกเด็ก ผมวนอยู่
โอเคไม่ไหวออก
เออ
ย้ายอยู่นี่เลยพี่
เออ โอเคครับ เฮ้ย
ไอ้กล่องตันปะวะ
ฉีกตรงกลาง
อุ้ยเชี่ยเกาะ
เอาว่ะ
เอาลงไปข้างล่างพี่ โยนให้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 
อุ้ยเอ้า โดนอุดหูอยู่เมื่อกี้ตีไป
พี่กินเท่าไหร่แล้วอะ
พี่ฟันใส่ติดสะพานใกล้กับไอ้ตรงวงเวียนก็ได้นะอุ้ยประคำไอ้สัตว์เอ้ย
หนึ่งปะ สอง
ใช้ไม่ได้ด้วย ผมตีไปหนึ่งอ่ะ
สาม
หนึ่งป่าวะ
กดโล่แล้ว
ฟาร์มอยู่พี่ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่
ตีสี่ กระลากกลับไปกระลากกลับไป ไม่มีโล่นะตอนนี้ เฮ้ย
ใช้ยาใช้ยา
ตอนนี้ตอนนี้
เจ็ด โอ้ยโดนแกวกไอ้สัตว์เอ้ย
โจนคีย์บอร์ดไปซะบ้าง
เก้า
แปด
สิบ
เก้า สิบเหรอ
สิบแล้วพี่
โอเคสิบ
สิบเอ็ด ลงมานะ
แปดสิบไม้ใช่
ต้องฟาร์มหน่อยต้องฟาร์มด้วยต้องฟาร์มด้วยพี่ต้องฟาร์มด้วยด้วย
คิดถึงช่องนี้มากเลย อ๋อเหรอคุณเราเราเคยดูด้วยเหรอ
แปดสิบ
ขอถอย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 
แปดสิบไม้เหรอ
ไม่คุณชื่ออะไรนะ
ใช่แปดสิบไม้แปดสิบไม้
ชิว
เท่าไหร่แล้วนะ
โดนปะวะสิบสองน่าจะสิบสองพี่
สิบสอง
<laughs>
ทิ้ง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 มีไม้ตรงนี้มีไม้มี
บอกแล้วไม่ออก
เออ
ไม้ตรงนี้เต็มเลย
ได้ละพี่ขอกล้องนี้ดิ
สิบสองนะ
ตรงปูนอ่ะมีเพียบเลยตอนเนี้ย
ครับ สิบสองใช่ไหมสิบสองหรือสิบเอ็ด
ผมจัดทิ้ง
สิบสอง
สองสิบสาม
สองสิบสอง
สาม
สี่
สี่สิบสี่
ตรงปูนตรงปูนตรงปูนเพียบเลยตรงปูนเพียบเลย
โอเคฮะ
สิบห้า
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 เปิดโลอ่ะ
รอก่อนรอก่อน
ไอ้ยมียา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  มียาตรงตรงตรงโอ่งแดง
ทิ้งทิ้งทิ้ง
อุ้ยโดนกูลูเฮีย
อุ้ยกู
อุ้ยโดนอู้อ่ะ
สิบห้านะสิบห้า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 
ผมผมผมเล่นโอ่งเขียวนะ ผมเล่นโอ่งเขียวผมเล่นโอ่งเขียว
ติวมาติวมา
เฮีย
สิบหก
เจ็ด
เจ็ดสิบแปด
สิบแปด
แปด
เกาะ
กดโล่ไปแล้วด้วย
มีไหมตรงรับอาหาร
สิบเก้า
เก้า
ฝากติดไม้
ยี่สิบ
ยี่สิบโอเคยี่สิบละ
ยี่สิบเอ็ด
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 ยี่สิบสอง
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 ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ฟัง
ตีแม่งไปเลยกัน
ฟังแบบไม่สนเชนแล้วใช่ไหม
กูไม่นับเชนแล้วเหี้ย ยี่สิบห้าใช่ไหม
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
อ่า
ที่ไหนอะพี่อะ
พิมพ์
โอ้
พิมพ์ให้หน่อยพี่ยี่สิบห้า
อยู่ตรงนี้อยู่นี่ เฮ้ยเชิงหนังว่ะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหพิมพ์กันหมดเลย
ยี่สิบหก ยี่สิบหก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 
หก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
แปดเด็แปดสิบแปด
โอ้ยเฮีย
อุ้ย อุ้ยมาร์ค แหน่น้ำฉลาดไล่คนไม่มีไม่มีไม้เลยนะแหม
ยิบ
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เปิดโลกเปิดโลก
สวยสวย
เฟสเฟส
มีไม้นะ
เท่าไหร่นะยี่
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ยี่
แปดยี่แปด
ยี่แปดยี่แปดยี่แปด
ยี่แปด
ยังไม่ยี่สิบเก้า
พิมพ์ไว้ก่อน
โอเคได้ได้
ผีหนีวะ
พี่ไปไหนวะ
ไม่ต้องห่วงแค่ยี่สิบวิเองอ่ะอุ๊ยตัน
เฮ้สวยพี่
อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหนอะโอเค
กระไปกระไปกระไป
ยี่สิบเก้าใช่ปะ
เก้า
เก้า ใช่ใช่ใช่
ใช่
อุ้ยโล
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
<laughs> ไม่ต้องเดิน
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบเอ็ดสามสิบสอง
เอ็ดสามสอง
ตีแบบไปยืนนิ่งๆตีนั่น
สามสามสามสี่
สามสี่ สามห้า โอ้โหไอ้
ห้า
มีไม้รับอาหารอันหนึ่งมีไม้รับอาหารอันหนึ่ง
เหี้ยโคตรสงสารเลย
ตัวที่ผมมากล่องเนี่ย ไม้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 
แล้วก็เดินข้ามสะพานไปตรงกลาง
สามหก
สามหก
สามเจ็ด
โอเค
สามแปด
สามแปด
สามเก้า
สามเก้า สี่สิบสี่เอ็ด
เจ็ด
เออ
ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
สี่สอง
thank you
สี่สาม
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 สี่สี่
สี่สี่
สี่ห้าสี่หก
สี่ห้าสี่หก
สี่หก สี่
สี่เจ็ด
อุ้ยสี่เจ็ด
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
อ่ะ
เฮ้ยมันหนีมันหนีดัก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 
เลยครึ่งแล้วทุกคน
ดักอยู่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 อยู่
เจ็ดแล้ว
เฮ้ย
เอาว่าเจ็ดแล้วว่าทุกคน
สี่แปด
สิบแปด
ให้ความจริงแล้วแปด
สี่เก้า
สี่สิบเก้าแล้วสี่สิบเก้าแล้ว
มันไม่กล้าใช้โล่เลย อุ้ยผมตายผมตาย อ่ากลาง
กล้องหมดอ่ะ
ต้องลงน้ำนิดหนึ่งพี่
ได้เหรอได้เหรอ ฉีกอ่ะ
ห้าสิบ
เอาห้าสิบ
สามสิบแล้วอีกสามสิบอีก
โอเคห้า
ว้าว
สามสิบอีกสามสิบ
สิบแล้วเว้ย อีกสามสิบคน
ห้าสิบแล้ว
ห้าสองโอเค
ห้าสอง
ห้าสอง ผีผีไฮไลท์ส้มตลอดเวลาอะไรที่
ใช่
ตัวส้มตลอดเวลาเลย
ทุกวันทุกวันคือคอนเทนต์
หายไปไหนหมดแล้ววะเขาหายไปไหนแล้ววะ มันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง นู่นนู่นนู่นไปสะพานเข้าสะพานไปจุกเด็ก
โอ้โห ว้าว
เขาจุกเด็กไปแล้ว
เฟดเฟดเฟด
โอเค
อุ้ย
ห้าสองเนาะ
แปดนาทีทันเปล่าวะ
ทันทัน
ฮะ ห้าสองนะ
มาสองแล้วเหรอ
ไม่มีไม้สามเลยเหรอ
ไม่มีมันไม่มีอยู่แล้วไม้ตามอ่ะ
มันมันมีแต่ไม้สองแล้ว
มีแต่ไม้สองอะ
อ๋อเหรออ๋อมันลดไปนี่ว่า
ผีไปไหนวะ
เฮ้ยทำไมนัดดึงออกวะ
ไม่ใช่อ่ะ
ผีหายผีแอบแล้วไม่มานี่
เฮ้ยพี่ มันลงน้ำอันเนี้ย
ลงน้ำเปล่า
เดี๋ยวไปดูน้ำให้ ผมดูฝั่งนี้นะ
อย่า เอาขึ้นฝั่งหน่อย
ไม่มีวะ
อ๋อ
เฮ้ยได้ยินเสียงขำเฮ้ยนู่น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 เห็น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 
ด้านหลัง
ได้พี่เดี๋ยวผมดักทางขึ้นบันไดผู้ให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยมันกดโล่
บล็อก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 มันบล็อกมัน
ไปไหนไปไหน
โอเคมันตีแล้วมันตีแล้ว
เออ ห้าสาม
ห้าสาม อยู่นี่อยู่นี่ล่างล่างน้ำล่างน้ำ
ห้าสี่ห้าสี่ ห้าสี่นะ
ห้าห้า
ห้าห้า
ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเก้า
ห้าแปด
แปดเหรอ
ห้าแปดห้าแปดห้าแปด
ห้าแปดห้าแปด
ห้าเก้าหกสิบ
หกสิบหกสิบ
หกสิบ
อีกยี่สิบครั้ง
หกเอ็ด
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 หกสอง
หกสอง
หกสาม
เก้า
สาม สาม หกสี่
ใช้ยาก่อนนะ
หกห้า
อ่า โอ้ยกวน
ทิ้งยาลงไปข้างล่างนะ
เออพี่
เอา
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่เอาขึ้นมาใหม่
เฮ้ยเอาผม
จะตาย
เฮ้ยเอาผม
อ่ะอ่ะ
ตุ่มแดงใช้ได้แล้วตุ่มแดงใช้ได้แล้ว
โอเคผมฉีดยา
ทีเดียว
เท่าไหร่นะหกสิบสามหกหกเท่าไหร่นะ
หกห้าหกห้าหกห้า
ห้าหกห้าหกห้า
หกห้าหกห้า
หกห้า โอ้โห
โอ้นับผิดนับผิด
อยู่ไหนพี่
ห้า
อีกสิบห้าไม้
อ๋
ไหนเขาแอบที่เดิมปะเนี่ย
อ อีกสิบห้าอีกสิบห้า
ลุยลุย
เขาต้องหาที่แอบแน่ๆเลย ไหนวะ เฟดยูเฟดยู ผมดักในน้ำอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวผมดักสะพานผีฮะ
มียานะตรงนี้
ที่ไหนของเขาวะ
กล่องตันกล่องตัน
อืม โอเคโอเคอยู่ตรงนี้ปะวะแม่งตรงนี้มันมุมเยอะ
พวกพี่อยู่ตรงไหนกันนะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ผมอยู่
ที่ไหน
สะพานวงเวียนวงเวียนวงเวียน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมเวียนเวียนอยากได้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 ผมดักนี้ให้
วงเวียน
วงเวียน
ผมดักนี้ให้ผมดักนี้ให้
หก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 
โอ้โหโอเค
โอ้โหโอเค
หกหก
เดี๋ยวไปดักหน้าให้
ปันโล
ได้ได้ผมดักอีกทางนึงผมดักผมดักอีกทางให้
เขาเดินข้าม โอเคโอเค
เขากรีดเขากรีด หกหกหกเจ็ด
เจ็ด
หกแปด
หกแปด
หกเก้า
เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสามมั้ง
เจ็ดสามเจ็ดสาม
เคเค
ผมใช้ยา
กี่อ่ะ
ไม่รู้
มันก็ไปที่เดิมมันก็ไปที่เดิมนี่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 
ยายยายอยู่ตรงตะแกรงนะ เฮ้ยมันอยู่ตามตีมันอยู่ตามตี ผมบอกให้
เปิดโลกเปิดโลก
โอเค
เออ
ได้ยาได้ยา
ยายอยู่ไหนโอเคโอเคผมไปใช้
ได้ยาอยู่นี่
เจ็ดหก
เอาวะ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด
เออ
อ่ะทิ้งไม้ให้
เจ็ดเก้า แปดสิบ
เอ้ย
เอ อ
เย้
เอ
ตายตาหลับแล้ว
พอเลิกวันนี้เลิกพอจบ
จบแล้วจ้ะ
เออ
ทุ่มหนึ่งพอดีด้วย
เอาวะ
โอ้ หมดแล้ว
ออฟหนึ่งแท่นร้อยหมัด
ร้อยหมัดแปดสิบไม้คุ้ม